5, 4, 3, 2.
โอ้ยนอ คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา อ้ายทิดเคนเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่ จากร้อยเอ็ด เฮ็ดนาได้ เอาไปใส่แต่ง
อสมท อุ้ยดังกว่านี้จักหน่อยแนะอสมท
ในช่วงเวลานี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ ในโอกาสนี้ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดุสิตบัวเลิศ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ได้ให้เกียรติจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย นะคะ รวมไปถึงขึ้นรับฟังคำกล่าวรายงานและกล่าวเปิดโครงการในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญท่านคณบดีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ท่านดร.อรัตยาถนอมเมฆ กล่าวรายงานการจัดโครงการในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดุสิตอุบลเลิศ ในนามคลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด รู้สึกขอบพระคุณท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดเป็นอย่างสูงที่ท่านได้ให้เกียรตินะคะมาเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมกับกล่าวต้อนรับ ผู้เข้าร่วมประชุมตามโครงการเติมความรู้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกราบเรียนเชิญค่ะ
ยังบ่เคยคุ้มค่า
ทุกเรื่อง
ผู้แทนกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยี ท่านสุวิมล อินทแสง ท่านผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประจำภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนท่านเอกพงศ์มุสิกเจริญนะฮะแล้วก็ ท่านที่ปรึกษาด้านการสื่อสารวิทยาศาสตร์ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติท่านธนาธรพระชัย คณะนอกจากนั้นก็เป็นคณบดีนะครับจาก คณะศิลปศาสตร์วิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ท่านคณะวิทยากรจากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด คณะกรรมการจัดงานแล้วก็ที่สำคัญคือท่านที่เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้เชิญมาเป็นประธาน และกล่าวต้อนรับทุกท่าน ที่มาร่วม โครงการ เติมความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรม เพื่อเป็นการศักยภาพอาสาสมัคร วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งเราเรียกว่าอสวท.นะครับ
แดงมีเด้อครับพี่น้อง
สวัสดีครับ ผมจะไม่ใช้ไมโครโฟนนะครับ เพราะว่าเสียงดี เสียงดี
คนบ้านเดียวกัน ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ ได้เจอกันอยู่ระลาบหลายทีเป็นจังใดพี่โศกหมานบ่นอ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยนอ คนบ้านเฮา ให้โศกให้มานให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแรงอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง
ยังไม่คิดเลย ยังไม่คิดเลย หนึ่ง สอง สาม
สวส ชื่อสั้นๆ ชื่อเต็มๆก็คือ เดี๋ยวใครจำได้ ใครพูดได้เดี๋ยวผมมีรางวัลให้ จำดีๆนะ ทำจดนะครับจดนะ ศูนย์ประสานงานกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประจำภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน อ้าวใครพูดได้ ยกมือขึ้น โอ้โห ขึ้นไปงั้น
เอา จังหยังเรื่องบาทเนี่ย อะไรนะครับกี่พยางค์ครับการแข่งฮะ สามครับ สามพยางค์ครับคำนี้ โอ้ยถามครับถือคนถามเลยถูกครับเด้อ เอาเขียนครับพ่อมาเนี่ย กลุ่มไหนอันเขียนแล้วออกมาข้างหน้าครับกลุ่มไหนเขียนแล้วออกมาข้างหน้าเด้อ
กลุ่มไหนนะครับ
คำที่ได้นะคะ โรงเพาะเห็ดค่ะ
โอ้ ปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยครับยังไม่ได้บอกนะครับว่าถูกหรือเปล่า
ครับขอบคุณครับ แบบนี้ฮะ
ลงไม่เห็นเหมือนกัน น่าลอกกันได้ดี
ครับแถวนี้ฮะ ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ
เอาได้คำนี้จริงเลยเหรอครับพี่
เนี่ย
ใส่ครับใส่ ไม่รู้อย่างนี้
ประมาณว่า
ลองเดี๋ยว
ก็ไม่รู้สินะอะไรประมาณนี้
เขาเขียนว่า ลอง เห็น ไม่รู้อย่างบุญลองให้ไม่รู้
ครับแถวนี้ฮะ
ได้380ครับ ยังก็บาทเนี่ย
เมื่อกี้ได้70ตอนนี้ได้80แล้ว
มาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ ได้เจอกันอยู่ระลาบหลายทีเป็นจังใดพี่โศกหมานบ่นอ คนบ้านเดียวกัน
ครับ แก๊สชีวภาพที่เรารู้คือว่าถ้าเป็นความง่ายๆคือเราเอามูลสัตว์มาแล้วก็มาหมักแล้วก็ได้แก๊สขึ้นมานะครับใช่ไหมครับอันนี้คือที่เรารู้แก๊สชีวภาพคืออะไรหลายคนตอบแก๊สขี้หมูบางคนเรียกว่าแก๊สขี้งัว
ดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยนอ คนบ้านเฮา ให้โศกให้มานให้มั่งให้มี
ของท่านดร.สุรชัยอาจกล้านะครับในเรื่องของแก๊สชีวภาพแล้วก็ เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือของดร.สิริกรกนกกรสิริทิพย์นะครับในเรื่องของ การย้อมผ้านะครับไหม มีโฮนะครับส่วนท่านอาจารย์สินเดชแล้วก็ท่านอาจารย์เอกบดินทร์นี้ จะเป็นเจ้าของเทคโนโลยีที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดมีอยู่นะครับ ซึ่งของอาจารย์สินเดชก็จะเป็นในเรื่องของ โรงเพาะเห็ดอัตโนมัติแล้วก็จะมีเรื่องของกาก ท่านเคยได้รับ งบในเรื่องของการ ถ่ายทอดเทคโนโลยีอัดเครื่องอัดปลาร้าก้อนมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับของท่านอาจารย์สุทธเดชแล้วก็ของอาจารย์เอกบดินทร์ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ที่ใช้กับการเกษตรนะครับ
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนัก
ก็เดี๋ยวเราจะมา ดูสถานที่จริงนะครับ
ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยนอ คนบ้านเฮา ให้โศกให้มานให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา อ้ายคิดเคนเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่ จากร้อยเอ็ด เฮ็ดนาใด เอาไปใส่แต่นี้ ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ ได้เจอกันอยู่ระลาบหลายทีเป็นจังใดพี่โศกหมานบ่นอ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยน
สวัสดีค่ะ ทางผู้ดำเนินการนะคะเจ้าของโครงการแล้วก็ ทางเครือข่ายสมาชิกอสวทนะคะที่รักทุกท่านนะคะของสกลนครนี้นะคะจะมีความต้องการอยู่5โครงการนะคะ5กลุ่มนะคะคือกลุ่มที่1นี้นะคะก็ การผลิตปุ๋ยอินทรีย์นะคะปุ๋ยชีวภาพนะคะเพื่อลดต้นทุนการผลิตในการเพาะปลูกพืชผลต่างๆนะคะ
ค่ะ จะมาพูดเรื่อง การทำไหมนะคะ ตอนนี้ของกลุ่มเราของตำบลทุ่งหลวงขาดอุปกรณ์การม้วนไหม อยากจะให้ทางกระทรวงวิทย์ช่วยแนะนำในเรื่องเครื่องม้วนไหม
มหาสารคามมี3โครงการทอและการย้อมสีธรรมชาติ กลุ่มเป้าหมายครับ กลุ่มทอผ้า ตำบลกุดลางอำเภอกุดลาง และกลุ่มทอผ้า ตำบลเหล่าอำเภอโกสุมพิสัย60 คน
ของจังหวัดนครพนมนะครับวันนี้ มา พูดถึงประเด็นปัญหาหรือความต้องการของอสวทของนครพนมนะครับ จากการ ศึกษาหารืออย่างเข้มข้นของทีมนครพนมเรานะครับได้ประเด็นหลักๆสามเรื่องนะครับ คือเรื่องแรก คือเรื่อง ความต้องการพัฒนาศักยภาพ ผ้าย้อมน้ำตาลนะครับ
ประเด็นปัญหา ของบ้านน้ำตาลกาฬสินธุ์นะคะ ขอเครื่องสานไหม ระดับอุตสาหกรรม เล็ง ไลมอนคอส ฟาร์มใหม่ กึ่งอัตโนมัติค่ะ
เรียนเชิญคุณสุวิมลอินทแสงนะคะผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยขอเรียนเชิญค่ะ
โจทย์วันนี้เราก็จะทำเป็นโครงการภาพรวมผลักดัน ในจังหวัดแต่ละจังหวัดด้วยไม่ใช่ทำเฉพาะกระทรวงของเรานะคะก็วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้สละเวลานะคะถือว่าท่านเป็น บุคคลสำคัญของกระทรวงนะคะที่ได้ช่วยกระทรวงในการสื่อสารนะคะแล้วก็นำสิ่งดีๆไปให้กับชุมชนก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านสมาชิกอสมท แล้วก็พี่เลี้ยงทุกท่านนะคะโดยเฉพาะเจ้าภาพนะคะที่ได้ ร่วมด้วยช่วยกันกระทรวงวิทยาศาสตร์นะคะที่ได้ นำสิ่งดีๆมาลงในพื้นที่นี้นะคะกระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ยทำงานไม่ได้มาก ถ้าไม่มีทุกท่านนะคะก็ขอบคุณและหวังว่านะคะว่าจะได้ ทำงานร่วมกันต่อๆกันไปนะคะ
เมืองนี้ ได้เจอกันอยู่ระลาบหลายที เป็นจังใดพี่โศกหมานบ่นอ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ